สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นgunplaทุกคนด้วยนะครับพบกับพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันหน่อยนะครับ Wukong นะ ก็ตัวนี้จะเป็นSD ในซีรีส์ของ SD Gundam World Hero นะครับ อันนี้ถือเป็นตัวแรกของผมเลยนะที่ได้ลองต่อ SD ซีรีส์นี้นะครับกะว่าจะไม่เล่นนะทีแรกเพราะว่า มันทำสีเยอะนะค่อนข้างที่จะทำสีเยอะแล้วก็ ยิบย่อยเยอะนะครับผมก็ พอดีได้มาราคาถูกนะครับตอนที่โปรโมชั่นของLazada อะไรอย่างนี้นะครับ มันราคาถูกก็เลยติดมาหน่อย SD นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เจ้า Wukong ตัวนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับซีรีส์นะครับ SD Gundam World Hero เนี่ยมันก็จะเป็นกันดั้มนะครับที่หยิบยกเอาตัวละครต่างๆของจีนนะครับที่เป็น character ต่างๆ อย่างเช่นเจ้าตัวเนี้ยนะครับ Wukong เนี่ยมาทำเป็นรูปแบบของกันดั้มนะ ก็ตัวนี้ เขาก็ทำออกมาหลากหลายซีรีส์นะของนี้ของบันไดอะนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมว่ามันดีไซน์มันค่อนข้างสวยนะแต่ว่ามันมีอะไรที่ยิบย่อยเยอะนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นคู่มือมันเนาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในนี้มีอะไรให้มาบ้างนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะแผ่นหนึ่ง นะครับสติกเกอร์เป็นแบบฟอยล์ธรรมดานะครับแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ติดอะไรไปเยอะมากมายเดี๋ยวกะว่าจะไปท้ายทำสีเอาหรือว่าแต้มสีเอานะครับก็ติดไปแค่ดวงตานะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดู ก่อนที่ไปฟังความรู้สึกกันนะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาในนี้กันก่อนนะครับก็ถือว่าให้มาเยอะนะเนี่ยอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์ part ใสนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์พลังต่างๆนะครับของเจ้า Wukong ก็จะมีหัวมังกรนี่นะครับแล้วก็ กรงเล็บนะครับกรงเล็บทองที่เป็นแบบ รูปมือไฟอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้พวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถไปติดเล่นนะครับกับตัวของโมเดลของเราได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับนี่อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับ แล้วก็มี อาวุธของ Wukong ตัวนี้ก็คือกระบองนั่นเองนะครับ Wukong ก็คือไซอิ๋วนั่นแหละนะครับถ้าใครแบบเรียกง่ายๆก็คือไซอิ๋วนะครับเอาโอเคเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ นี่ เจ้าตัว part แสง part ใสตัวนี้นะครับสามารถมาเล่นกับกระบองได้แบบนี้นะครับก็สวมเข้าไปนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบ ทวนนะทวนเป็นง้าวนะครับสองด้านสองฝั่งแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถมาให้เจ้า Wukong นี่ถือได้นะครับแต่ว่าก่อนจะถือเนี่ยเราต้องถอดนี่ก่อนออกก่อนนะครับถอดไอ้ตรงส่วนปลาย เท่กันเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้สำหรับเจ้าอาวุธของ Wukong นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับเดี๋ยวถอดอาวุธออกก่อนเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับของตัวโมเดลกันก่อนนะครับว่ามันยังไงนะมันเป็นยังไงมีอะไรข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับเจ้า Wukong นะครับความรู้สึกแรกนะครับหลังจากที่ผมต่อนะครับตัวนี้ถือเป็นตัวแรกนะบอกก่อนอันนี้จะเป็นตัวแรกของซีรีส์ World Hero ของผมเลยนะครับซึ่ง SD Gundam ตัวอื่นเนี่ยผมก็เคยต่อมาแล้วแต่ว่าตัวนี้เพิ่งจะเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็มันก็เป็นตัวที่1ด้วยนะมาดู detail รายละเอียดนะครับพวกร่องต่างๆถือว่าคมมากๆนะครับตัวนี้ผมเพิ่งต่อเสร็จแต่ก็ยังไม่ตัดเส้นอะไรไปนะครับร่องต่างๆถือว่าคมมากนะครับแล้วก็พวก รายละเอียดยิบย่อยที่มันแสดงออกมานะครับพวก สีแดงนะครับการแบ่งสีเนี่ยพวกนี้นะครับสีทองสีขาวเนี่ย ถือว่าทำมาได้เยอะนะครับได้เยอะมากเกินมาตรฐานของSD แบบธรรมดาธรรมดานะความรู้สึกแรกที่ผมต่อออกมานะผมว่าผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีอ่ะมันดูดีกว่า SD Gundam พวก SD EX Standard เงี้ยนะครับดูดีกว่า ในรูปแบบที่เราต่อดิบออกมานะที่แบบต่อดิบแล้วยังไม่ได้ตัดเส้นอ่ะผมว่ามันค่อนข้างสวยกว่านะครับ ดูดีกว่าว่าง่ายคือแบบ ต่อมาดิบๆเดิมๆเลยโดยที่ไม่ต้องทำสีไม่ต้องตัดเส้นไม่ต้องอะไรอ่ะเนี่ยดูลักษณะดูสินะครับมันจะดูดีกว่านะผมว่า นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดที่แบบ หลวมอยู่บ้างนะครับก็คือตรงคอเนี่ยมันจะงอกแงกนิดนึงนะครับมันกดได้ไม่เต็มนะครับแล้วก็มันก็จะเหลือแบบเหมือนเห็นคอด้านในอยู่นะครับอันนี้จุดหนึ่งนะครับที่มันหลวมแล้วก็ ตรงส่วนเกราะขาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้มันหลวมนิดนึงนะ งอกแงกอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่โดยรวมรูปแบบรูปลักษณ์ที่ความรู้สึกการต่อครั้งแรกนี่คือผมชอบเลยนะตัวนี้นะครับ ผมว่าน่าจะได้แตกลายดูทรงแล้ว <laughs> น่าจะได้แตกลายออกมาเป็น ซีรีส์ World Hero เก็บอีกแล้วมั้งนี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องลองไปตัดเส้นนะครับตัดเส้นแล้วก็ทำสีแต้มสีทองอะไรต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับสีทองที่ให้มานี่ก็ถ้าต่อดิบนะผมก็ว่าพอใช้ได้นะดูดีอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าไปทำสีก็จะดีกว่านะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อนด้านหลังนี่เขามีหางด้วยนะสำหรับเจ้า Wukong นะครับ ลิงอะเนาะลิงก็ต้องมีหางนะครับนี่ ลิงก็หางก็จะเป็น part ใสขึ้นมาปุ๊บต่อ มีฉมวกแหลมๆนะครับเป็นอาวุธได้นะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสวยเลยนะครับตัวนี้นะ สำหรับส่วนสูงนะครับของเจ้า Wukong ตัวนี้ก็จะส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ10เซนนะประมาณ8-10เซนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีราคาอยู่ที่200บาทนะครับ เป็นตัวที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ ผมว่าคุ้มกว่า EX Standard นะครับดูแล้วนะครับดูแบบรูปทรงต่างๆรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆเนี่ยผมว่าคุ้มกว่านะครับ EX Standard มันก็จะทำตามอนิเมะนะมันก็เรียบๆนะครับแล้วก็การแบ่งสีก็น้อยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองนะครับเอาเอฟเฟกต์ต่างๆติด ชุดเกราะเข้าไปนะครับซึ่งเอฟเฟกต์พวกนี้มันสามารถนำมาติดกับตัวโมเดลได้นะครับอย่างกรงเล็บตัวนี้นะครับเอามาติดกับนี่ได้นะครับนี่ เอามาติดตรงส่วนแขน เป็นไงเท่เลยทีเดียวนะครับ นี่ ตรงส่วนแขนตัวนี้สามารถติดตรงแขนได้แล้วก็ กรงเล็บนะครับ สามารถมาติดตรงด้านนี้ได้นะครับ ด้านหัวมันเนี่ยนะครับ เพื่อสามารถทำเป็นแบบเวอร์ชั่นเป็นชุดเกราะได้นะครับ ติดตรง ติดเข้าไปเนี่ยมันจะติดตรงหัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัวที่เป็นหัวมังกร มาใส่ข้างหน้าแบบนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนแบบ แปลงร่างนะเอฟเฟกต์พลังอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แต่ว่าผมว่ามันดูไม่ค่อยเท่นะครับถ้าใส่เป็นกรงเล็บก็จะสวยอยู่นะครับแล้วก็ เอฟเฟกต์ที่เป็น เปลวไฟตัวนี้นะครับก็จะมาติดตรงนี้นะข้างๆ ตรงเกราะขานะครับเป็นเปลวไฟ หลังจากที่ใส่ชุดเกราะครบๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าอลังการเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราต้องไปทำสีนะครับแล้วก็เอาอาวุธมาถือแบบนี้กระบอง Wukong นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุป SD Gundam ตัวนี้กัน SD Gundam ตัวนี้ก็คือ SD Gundam Series World Hero นะครับก็มีราคาอยู่ที่200กว่าบาทนะครับตัวนี้ถือว่าไม่แพงนะครับมีส่วนสูงอยู่ที่10 ถึง 8 ถึง 10 เซนนะโดยประมาณนะครับ detail ต่างๆรายละเอียดต่างๆถือว่า ให้มาเยอะนะครับครบๆเลยผมว่าคุ้มนะตัวนี้นะครับผมก็มีจุดหลวมนะครับนิดๆหน่อยๆตรงเกาะเข่านะครับผมแล้วก็หัวนะ นอกนั้นถือว่าจุดขยับ เยอะนะครับจุดขยับได้ดีนะครับจัด action ได้เยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะเปิดไลน์ใหม่สำหรับ SD ตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับ SD Gundam World Hero ซึ่ง Wukong ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ 1 ของซีรีส์นี้เลยนะครับถ้าใครอยากจะลอง เปิดไลน์ใหม่นะครับ SD Gundam เนี่ยก็เริ่มต้นที่ Wukong ตัวนี้ก็ได้นะครับประสบการณ์ครั้งแรกของผม นะสำหรับ SD Gundam World Hero ผมให้ สัก 8 เต็ม 10 แล้วกันนะความรู้สึกนะครับนะ8เต็ม 10 เลยนะครับก็ยังมีจุดที่ติอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือพวกหลวมอะไรนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า โดยส่วนตัวนะครับชอบนะถือว่าชอบนะครับหนักไปทางชอบมากกว่านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวบ้านๆนะครับสำหรับความรู้สึกนะครับหลังการต่อ SD Gundam World Hero นะครับตัวแรกนะครับก็จากนี้เดี๋ยวจะไปตัดเส้นนะครับแล้วก็ ทำสีนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีแล้วกันเนาะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่นาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ